大家好 Kruhongจีนจ๋านะคะ วันนี้ Kruhong จะมาต่อประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันจากภาคที่แล้วค่ะ เป็นภาค 2 ค่ะ วันนี้นะคะ ประโยคแรกที่จะมาบอกกันก็คือว่าเวลาบอกคนอื่นว่า อย่าเล่นโทรศัพท์นะนะคะ ภาษาจีนพูดว่า别玩手机别玩手机นะคะ玩别แปลว่าอย่า玩แปลว่าเล่น手机คือโทรศัพท์ค่ะ别玩手机อย่าเล่นโทรศัพท์นะคะ ประโยคที่2ง่ายมากเลยค่ะ เวลาจะขอบคุณคนอื่นเราพูดว่าเชี่ยเฉียเชี่ยเฉียนะคะ ประโยคที่3จะขอโทษคนอื่นค่ะ พูดว่า对不起对不起ประโยคที่4ค่ะ โอ้ยวันนี้หิวแล้วค่ะ จะพูดว่า我饿了我饿了นะคะ แปลว่าฉันหิวแล้วแปลว่าหิวค่ะ ต่อไปนะคะ现在几点了现在几点了แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ你在做什么你在做什么แปลว่าเธอทำอะไรอยู่นะคะ ประโยคต่อไปค่ะ我在做作业我在做作业นะคะ แปลว่าฉันกำลังทำการบ้านอยู่นะคะคำสุดท้ายนะคะใจเจียนใจเจียนเป็นยังไงคะ พวกเราใจเจียนเนี่ยได้ฟังบ่อยใช่ไหมคะ แปลว่าลาก่อนค่ะนะคะ ถ้าพวกเรามีประโยคอะไรที่จะถามว่าเป็นประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกเราชื่อได้เลยค่ะใจเจียนค่ะ